สวัสดีครับ Go เอ็ม สาม จากต่างจังหวัด ดับแล้วเปิดไม่ติดของคุณแวร์นะครับ ส่งมาจากต่างจังหวัดซ่อมเสร็จแล้ว แต่ต้นคลิปวิดีโอเนี่ยผมจะเช็คการใช้งานทั่วไปทุกอย่าง และท้ายคลิปผมจะ reboot restart เปิดปิดเครื่องให้ดูนะครับ ตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้ผมอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดเรียบร้อยแล้ว ณ ปัจจุบันวันนี้จะเป็นเวอร์ชัน สิบสองจุดห้าจุดแปดจุดศูนย์ ตรงนี้นะครับ กดตรวจสอบหาอัปเดตจะไม่เจอเพราะว่าเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้ว แล้วก็นี่ครับความจุเครื่องของลูกค้า ตรงส่วนนี้อัปเดตระบบผมอัปเดตให้หมดแล้วครับ ไม่มีอัปเดตแล้วครับ ปัจจุบันนะ อ่านทดสอบกดครับ ปุ่มลดเสียง กดได้ครับ ผมเพิ่มเสียง กดได้ครับ ตัวสั่นกดได้ครับ แฟลชใช้งานได้ครับ ปิดแฟลชกัน Wi-Fi Bluetooth แล้วก็ซิมใช้งานได้นะครับ Wi-Fi Bluetooth ซิม ผมชาร์จแบตไว้ให้เต็มร้อยแล้วนะ เดี๋ยวลองโทรก่อนครับ เครื่องนี้ลูกค้าล้างเครื่องมาแล้วก่อนที่จะส่งมานะครับ นี่ทดสอบการโทรแบบเปิดลำโพงครับ รอสักครู่หนึ่งครับ ซิมมันดูคอมันจะโทรช้า
บริการยกเลิก เอส เอ็ม เอส ดอกจันหนึ่งสามเจ็ด
อันนี้ลำโพงด้านบนครับ
ยกเลิก เอส เอ็ม เอส โฆษณาทั่วไป กดหนึ่ง ยกเลิก
ทดสอบเซ็นเซอร์ครับ
ที่ถูกคิดเงิน
ใช้งานได้
ข่าว
ทดสอบการชาร์จหน่อยครับ การชาร์จ ที่สายชาร์จเสียบเข้าไป จะเป็นชาร์จด่วนนะครับ ขึ้นชาร์จด่วนนะ เห็นไหมครับ ชาร์จเข้านะ ต่อไป ทดสอบไมโครโฟนแอปบันทึกเสียงนะครับ ฮัลโหลเช็คไมโครโฟนหนึ่งสองสามแอปบันทึกเสียงทดสอบไมโครโฟนใช้งานได้ไหมฮัลโหลเช็คฮัลโหลเช็คไมโครโฟนหนึ่งสองสามแอปบันทึกเสียงทดสอบไมโครโฟนใช้งานได้ไหมฮัลโหลเช็คใช้งานได้นะครับ หน้าจอก็กดได้เพิ่มแสงลดแสงต่อไปครับกล้อง กล้องหลังนะครับ รูปถ่าย ใช้งานได้ วิดีโอ ใช้งานได้ครับ นี่วิดีโอกล้องหน้าครับ อันนี้วิดีโอรูปถ่ายครับ ใช้งานได้นะ ต่อไปทดสอบการ reboot เครื่อง restart เครื่องครับ เลือกตรงที่ reboot แล้วก็แตะเพื่อ reboot รอสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็เครื่องก็จะเปิดติดขึ้นมาเอง วางไว้เฉยๆนะครับ ไม่ได้กดอะไร นะเครื่องติดขึ้นมาแล้ว รอสักพักหนึ่งครับ หลังจากที่ตัวเครื่องติดมาเนี่ย ผมก็จะไปทำการปิดเครื่อง แล้วก็เปิดเครื่องให้ดูนะครับว่าใช้งานได้ รอแป๊บหนึ่ง โอเค เปิดติดนะครับ ต่อไปครับผมจะทดสอบการปิดเครื่องครับ ปิดเครื่องนะครับ แตะเพื่อปิดเครื่อง แล้วก็รอสักห้าวิครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะเปิดเครื่องให้ดูนะครับ ว่ามันเปิดติดนะ เครื่องน่าจะปิดแล้วนะ เปิดติดครับ เปิดกดปุ่มเปิดครับ ติดแล้วครับ ไม่มีปัญหาอะไรแล้ว รี รีบูตเครื่องได้ รีสตาร์ทเครื่องได้ อัปเดตเวอร์ชันล่าสุดได้ แล้วก็ ปิดเครื่อง แล้วก็เปิดเครื่องได้นะครับ เดี๋ยวรอเข้าหน้าหลักแล้วเดี๋ยวผมก็จะ เอาคลิปวิดีโอส่งไปให้ลูกค้าดูนะครับ รอเครื่องมันติดนะ โอเค ติดแล้วครับ เรียบร้อย แล้วก็ส่งให้ลูกค้าดู ขอบคุณมากครับ